อู้ธรรมกำเมือง ธรรมะร่วมสมัย สวัสดีครับ ทำไมบางคนถึงฟังธรรมไม่ได้เลย บางคน แค่พูดถึงกรรม เขาก็หันหน้าหนีแล้ว พูดเรื่องบุญบาป เขาก็หาว่าเราหลอกลวง หรือแค่บอกว่าสุขแบบมีสติมันดีกว่านะ เขาก็สวนกลับว่าไม่อินไม่มัน ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะใจเขายังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ครับ คำนี้ฟังดูแรงแต่จริงๆมันแปลว่า ความเห็นที่ยังไม่ตรงกับความจริง เท่านั้นเองครับ เขาอาจยังไม่เชื่อเรื่องกรรม ยังมองบุญบาปเป็นเรื่องงมงาย หรือคิดว่าชีวิตฉันขอสุขแค่ชั่วคราวก็พอใจแล้ว ฟังดูเหมือนเขามั่นใจ แต่จริงๆแล้วนั่นคือจิตที่ยังไม่เปิดรับธรรมะเองต่างหาก ธรรมะไม่ใช่ของสูงส่ง แต่มันคือกระจกเงา คนที่ยังไม่กล้ามองเงาตัวเอง ก็จะหันหน้าหนีมันเสมอ แต่เราไม่ต้องด่า ไม่ต้องดูถูก เพราะคนที่ฟังธรรมไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเขาเลว เขาแค่ยังไม่เห็นและไม่รู้เท่านั้นเอง หน้าที่ของเราไม่ใช่การบีบบังคับใคร แต่คือวางธรรมไว้เบาๆ พูดด้วยเมตตา ไม่ใช่อัตตา แล้วรอให้วันที่ใจเขาพร้อม เขาจะเปิดใจรับเองโดยไม่ต้องบังคับ ถ้าธรรมะนี้สะกิดใจคุณได้ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้เลยครับ ธรรมะร่วมสมัย เข้าใจคนเข้าใจโลก ขอบคุณครับ